สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับวันนี้เจอผมครับต้าบากี้ครับที่
พระรามครับพระราม
Honda นัดพบบางใหญ่นะครับวันนี้ผมมี ข่าวดีนะครับมาเชิญชวนพี่ๆเพื่อนนะครับ เพื่อนะครับขับรถไปเที่ยวกันนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วจะชวนไปงานมอเตอร์โชว์ครับ
ลูกค้าลงมา พักที่นี่เลยหรือเปล่าครับ
สำหรับท่านใดที่อยู่กรุงเทพนะฮะอยู่นนทบุรีอยู่ใกล้ๆแถวบางใหญ่หรือว่าใกล้แถวเตาปูนนะครับซึ่ง
อยู่บ้านนี้เลย
ผมจะรับ30ท่านเท่านั้นนะครับไปงานมอเตอร์โชว์ด้วยกันนะครับในวันเสาร์ที่
เป็น บ้าน ทาวน์เฮาส์
1นะครับเมษายน
เป็น
นะครับ ไม่กี่วันนี้จะถึงนี้ฮะคือเสาร์นี้แหละนะครับใครที่สนใจนะฮะเดินทางนะครับไปด้วยกันนะครับสิ่งที่เราจะได้คืออะไรรู้ป่ะครับก็คือ1ก็คือบัตรเข้างานมอเตอร์โชว์ครับ2นะฮะมีคูปองอาหารนะครับมีเครื่องดื่มให้แล้วก็
มีกี่คนครับพี่
ที่สำคัญเลยนะครับก็จะมีเสื้อยืดนะครับ
เบอร์
ของงานทาง Honda
เบอร์แฟนเบอร์อะไร
ให้นะครับใครที่ไปด้วยกันก็จะ
9
ได้ชุดนี้เลยนะครับเงื่อนไขง่ายๆครับนะขอให้มีรถจักรยานยนต์ Honda ครับเข้ามาสมัครที่หน้าร้านได้เลยนะครับหรือว่า
96 ครับ 657ครับ 572 แฟนชื่ออะไรครับพี่
inbox เข้ามาสอบถามนะครับ
สะกดให้หน่อยนะ
add ไลน์ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์โทรติดต่อที่สาขาเตาปูนก็ได้นะครับหรือสาขาไทรน้อยก็ได้เดี๋ยวผมใส่เบอร์ไว้ให้หรือว่าเข้ามาติดต่อที่ผมได้เลยที่สำนักงานใหญ่ครับ
เราเรือดี อะไรอีก นามสกุลเดียวกันเลยไหม
ตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนี่เองนะฮะที่นัดพบบางใหญ่นะครับไปด้วยกันนะฮะใครสนใจนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะฮะเข้ามาลงทะเบียนได้เลยนะฮะเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือว่าค่าสมัคร100 บาทต่อคนนะครับ100 บาทต่อคนพอไปถึงงานผมคืนเงิน100
ทำงานอะไรพี่
บาทให้เลยนะครับ100 บาทล็อกสิทธิ์ไว้แค่นั้นเองจริงๆแล้วงานนี้ฟรีนะครับใครที่สนใจนะครับ
วิ่งรถอะไร วิ่งรถอะไรพี่ กระบะคอกทำแบบทำอะไร
add ไลน์นะครับติดต่อผมได้เลยเดี๋ยวผมสมัครไว้ให้นะครับผมรับแค่30ท่านเท่านั้นเองเดินทางไปด้วยกันนะเดี๋ยวผมไปด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับนะ
แต่หลักๆวิ่งอะไรพี่
รถสวยๆนะครับกิจกรรมทาง Honda ด้วยนะครับอาจจะมี
วิ่งอะไร มีหน้าแอปไหม โอเคพี่
นะฮะงานกิจกรรมเล่นเกมหรือว่าอาจจะมี test รถด้วยนะครับไปดูรถรุ่นใหม่ๆด้วยกันนะครับไปดูงานด้วยกันนะฮะไปทานอาหารด้วยกันนะฮะอาจจะมีอาหารตาด้วย <laughs> นะครับไปด้วยกันนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับเข้ามาได้เลยทีนี้ข่าวสารเรื่องของรถนะฮะรุ่นใหม่ๆ
เบอร์ลูกค้าเบอร์อะไร
นะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะจองรถนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามานะครับที่ร้าน
6
นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ตระกูลเวฟนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกฟอร์ซ่าพีเซ็ก ADV นะฮะตอนนี้อาจจะต้องใช้คำว่านะฮะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่เน้นขายเน้นจองอันนี้ก็ใช่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่ารถยังมาไม่เยอะนะครับก็ท่านใดที่จองไว้อยู่นะฮะช้านิดนึงนะครับนะฮะหลังจากนี้รถอาจจะมาเยอะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดงานมอเตอร์โชว์
วิ่งมากี่ปีแล้ว
Honda ก็คงจะจัดส่งรถไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนท่านใดที่ต้องการรถที่เป็นพวกสกูปปี้นะครับหรือว่าเป็นรถเวฟ110ตัวนี้เราก็ยังมีจำหน่ายพอสมควรอยู่นะฮะรถไม่ขาดนะเข้ามาดูได้เลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับไปงานมอเตอร์โชว์ด้วยกันนะครับ วันเสาร์ที่1นี้นะฮะติดต่อผมมาได้เลยนะฮะการเดินทางก็คือมาเจอกันที่ร้านนะช่วง 10 โมง นะครับ 10 โมงเดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับเดินทางไปที่นะฮะเมืองทองธานีนะครับไปด้วยกันใครที่สนใจเข้ามาได้เลยนะครับฝากไปด้วยนะครับรับแค่30คนเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ